มาแล้วค่ะคู่ต่อสู้นะคะนี่คืองูจงอางนะคะเขี้ยวมีฟันมี ยกที่หนึ่งในรอบนี้ของไก่สอนนะคะเสียงระฆังดังขึ้น พี่เลี้ยงปล่อยหางไก่สอนประดาขึ้นมาแล้วโยกซ้ายโยกขวาเข้าไปหลอกล่อนะคะตาต่อตาฟันต่อฟันนะคะเวทีแห่งนี้ไม่มีการตัดสินนะคะเอาชีวิตเป็นเดิมพัน โยกขยับมาต่อยซ้ายโยกซ้ายต่อยซ้ายโยกซ้ายต่อยซ้ายโอ้ยโฉกมาที่หัวไหล่ใบหู ไม่เป็นไรนะคะเพื่อไม่ได้ประมาทไม่ได้นะคะงูจงอางขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าแห่งป่าราชาแห่งงูพิษนะคะเพราะจะเป็นสัตว์ที่มีต่อมพิษที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะซึ่งงูจงอางตัวนึงสามารถฆ่าสิ่งที่มีชีวิตให้ตายได้ถึงร้อยแปดชีวิตนะคะน้ำพิษถึงจะหมดตายติดต่อกันด้วยช้างร้อยแปดเชือกก็ล้มได้นะคะแล้วก็จะสามารถชูคอแผ่แม่เบี้ยได้หนึ่งในสามของความยาวลำตัวถ้าลำตัวยาวสามเมตรชูคอได้หนึ่งเมตรไก่สอนลาแล้วต่อยขวาจงอางตวัดกลับมาโยกขยับเข้าไปหาอีกครั้งหนึ่งตาต่อตาฟันต่อฟันกันอยู่ลากหางต่อฟันโอ้ยเฉียดไปที่ใบหน้าหมดยกค่ะ